ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้ เรามีอาหาร ฝ่ายจิตวิญญาณนั้นก็คือเรื่องของ อาหาร ที่บันดาลให้เรามีชีวิตนิรันดร บทอ่านที่หนึ่งจากพระคัมภีร์เดิมพูดถึงเอลียา ท่านเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าเพราะเดินทางในทะเลทราย1 วัน และหิวมาก ท่านคิดอยากตายจึงสวดขอให้พระเจ้ารับชีวิตของท่านเสีย แต่พระเจ้าใช้เทวดามาสองครั้งสองคราปลุกท่านให้ตื่นจากหลับ และทานอาหารและน้ำ ที่นำมาให้ เพื่อท่านเองสามารถเดินทางอีก40 วันถึงภูเขาโฮเรบ ดูแล้ว คล้ายๆกับว่า อาหารที่ท่าน ทาน สองครั้ง สามารถที่จะพยุงให้ท่านได้อยู่อีก40 วันเนี่ย มันก็เป็นอัศจรรย์พอสมควร แต่ในพระวรสาร ในวันนี้ พระเยซูเจ้าตรัสกับชาวเราว่า พระองค์เป็นปังทรงชีวิต ที่มาจากสวรรค์ คนที่รับปังนี้แล้วจะไม่ตาย และปังนี้ก็คือเนื้อของพระองค์ เพื่อให้โลกได้มีชีวิต พี่น้องครับ คนทุกสมัย ตั้งแต่ นานมาแล้ว ทุกคนแสวงหาอาหาร ที่จะทำให้เขาไม่ต้องตาย ในช่วงศตวรรษที่16 ก็มี ข่าวลือเกี่ยวกับเรื่อง น้ำพุ ที่บันดาลให้ผู้คนนั้นไม่แก่และไม่ตาย คือในช่วงที่หลังจากที่ โคลัมบัส ซึ่งเป็นผู้ที่ไปค้นพบทวีปอเมริกานั้นน่ะก็มีข่าวลือไปว่า ได้พบน้ำพุ ที่ทำให้คน หนุ่มสาวเสมอ ดังนั้นก็มีคนคนหนึ่งชื่อปอนเซเดลิออน ได้ต่อเรือ แล้วก็เดินเรือไปถึงอเมริกาเพื่อจะได้ แสวงหาน้ำพุ นิรันดรเนี่ย พวกเขา บอกว่าคนที่ ได้กินน้ำพุนี้แล้วก็จะทำให้เขานั้น หนุ่มสาวตลอดไป แต่เป็นน้ำพุที่ มนุษย์ต่างโลก เอามาให้ เพราะฉะนั้นคนที่ ไปกินน้ำพุพิเศษเนี่ย ก็ เพื่อจะได้มีชีวิตนิรันดร ก็ต้องเดินทางไปกับมนุษย์ต่างโลก ไปอยู่ในดินแดนของเขา ดูแล้วมันก็ เป็นเรื่องเกือบจะเป็นนิยาย แต่คนเรา เมื่อต้องการที่จะมีชีวิตนิรันดรเนี่ย เขาจะทำทุกอย่างเลยนะพี่น้อง บางทีก็มี ข่าวว่ามีผู้วิเศษ ให้ยา รักษาทุกโรค บางทีก็บอกหมอเทวดา บางคนก็บอกว่า มี หมอ ที่ เก่ง ด้วยการรักษายาหนึ่งอย่างรักษาได้ทุกโรคเนี่ย มันก็แสดงออกถึงว่าพวกเราเอง มีความกระหายที่อยากจะมีชีวิตยาว อย่างน้อยยาวในโลกนี้แล้วก็อยากจะมีชีวิตนิรันดร ดังนั้นการแสวงหาชีวิตนิรันดรเนี่ย มันไม่ใช่เวลาที่ ผ่านมาเท่านั้นแต่ทุกวันนี้ใครๆก็อยากจะมีชีวิตนิรันดร พระเยซูเจ้าเองก็ได้บอกว่า เป็นพระองค์เองที่ให้อาหาร ที่ทำให้เขา รับไปแล้วก็จะมีชีวิตนิรันดร พระองค์เป็นปังทรงชีวิตที่มาจากสวรรค์ คนที่รับปังนี้แล้ว ก็จะไม่ตาย และปังนี้คือเนื้อของพระองค์เพื่อให้โลกมีชีวิต ปกติแล้วเมื่อเราทานอาหาร อาหารนั้นจะกลายเป็นเนื้อของเรา แต่เมื่อรับศีลมหาสนิทแล้ว เราจะกลายเป็นพระเยซูเจ้า แต่นั้นเรายังต้องคิดให้ดีว่าเวลาที่เราไปรับศีลแล้ว เราพร้อมที่จะกลายเป็นเลือดเป็นเนื้อของพระเยซูเจ้าไหม มิฉะนั้นแล้ว การรับศีลมหาสนิท ก็จะเป็นการ ไปตามธรรมเนียม และไม่ได้หวังผลว่าจะได้มีชีวิตนิรันดร พี่น้องครับ ไม่ใช่ทุกคนที่รับศีลมหาสนิท แล้วจะมีชีวิตนิรันดรโดยอัตโนมัติ แต่ในบุญเปาโลในวันนี้ก็ได้บอกกับเราว่า พระเจ้าให้พระองค์แก่เราเป็นตราประทับสำหรับวันไถ่กู้ จงอย่าทำให้พระจิตของพระเจ้านั้นเศร้าหมอง ให้เราขจัดความขมขื่น คือเมื่อรับศีลมหาสนิทแล้วเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนแปลงตนเอง ให้ละไม้คล้ายกับพระองค์มากยิ่งขึ้น ให้เราขจัดความขมขื่น ความขุ่นเคือง ความโกรธ การขู่ตะคอก การนินทาว่าร้าย และท่านยังบอกให้เรามีใจโอบอ้อมอารี มีเมตตาต่อกัน ให้อภัยต่อกัน เนี่ยก็คือผลของการที่เรารับศีลมหาสนิทด้วยใจศรัทธา ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิต จากเคยมีปัญหาต่างๆกับตัวเองกับคนอื่น ก็จะกลายเป็นผู้ที่สามารถไปได้กับทุกๆคน นี่ต่างหากที่ทำให้ คำพูดของพระเยซูเจ้าที่บอกว่า คนที่ รับประทานปังนี้ ก็จะมีชีวิตนิรันดร เพราะเขาจะเปลี่ยนแปลงให้ละไม้คล้ายกับพระองค์ยิ่งวันยิ่งมากขึ้น ก็ขอพระเป็นเจ้าประทานพระพรให้พี่น้องมีชีวิตนิรันดร โดยเริ่มต้นตั้งแต่ในโลกนี้นะครับ สวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์